สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะพี่น้อง วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นให้นี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มัก บ่ชอบก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นนะคะก็คือการหาความน่าจะเป็น ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข่าไม่หลุดทุกเมื่อเด้อจ้าพี่น้องคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจ อยากจะสามารถจับใหม่ จับใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะใจจะพามาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเอ็ด หุ้นฮั่งเส็งใจตุยหมดเลยนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบ เข้าหลายคู่คนพี่น้อง เข้าสองคู่นะคะ ทุกคน เข้าคู่ตัวเด่นอีกนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มาหลุดหมดพี่น้องฮั่งเส็งมักจะเป็นนะคะ ทุกคนเวลาเข้าเข้าสองสามคู่นะคะ ทุกคนเวลาหลุด หลุดหมดพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใจให้เด่นรอบเช้าหกและสองเด่นรอบบ่ายแปดและหนึ่งรอบเช้ามาสี่ศูนย์แปดสี่เก้ามาเข้าแปดของรอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายนะคะ ใจให้เด่นแปดและหนึ่งมาห้าสี่ห้าสี่สองมาเข้าสองของรอบเช้าเอาเอาค่ะครับพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งคือหลุดหมดนะคะ ทุกคน ช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ก็หยุดก่อนนะคะ พี่น้องพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิเข้าเป็นช่วงหลุดเป็นช่วงนะคะพี่น้องคะด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ ทุกคนแอดมินก็เล่นไม่เป็นหรอกค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านคะเรามารับชมวันที่ ยี่สิบสอง กันต่อเลยนะคะสำหรับที่ใจคำนวณมาได้วันที่ ยี่สิบสอง รอบเช้าจะได้อยู่ที่ สาม และ เก้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ สามศูนย์ สามเจ็ด สามสอง สามสี่ สามแปด สามหก เก้านะคะ เก้าสาม เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก เก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสาม เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าสี่ พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สามเก้า ศูนย์เก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสาม เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสาม นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายด้วยพี่น้องเด้อ มักคู่ใดก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำนะคะพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันเสาร์วันเสาร์นะคะทุกคนอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะทุกท่าน เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกท่าน เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น สามเจ็ดสามสองนะคะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องเก้านะคะเก้าเจ็ดเก้าสอง ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและเจ็ดกับสองเด่นประจำวันเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สอง เก้าค่ะเก้าเจ็ดเก้าสองประมาณนี้พี่น้อง มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเด้อพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโซกๆมันๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า